สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Isuzu d-max All New นะครับ ตัวนี้เป็น 4 ประตู จัดทรงหล่อๆ แบบนี้เลยนะครับ ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่น Built-in นะครับ พร้อมกรอบหน้ากากมาเรียบร้อยเลย เล่นอะไรได้บ้างนะครับเนี่ยครับตามสเปคด้านข้างเลยนะฮะ เล่น Wi-Fi รองรับ Hotspot นะครับ หน้าจอเป็น IPS แล้วนะครับ USB ได้ Bluetooth ได้นะครับ แล้วทัชสกรีนแบ่งหน้าจอได้นะครับ RAM 2 ROM 32 ตัวใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้แบ่งหน้าจอได้เป็นเวอร์ชัน9 เดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งกันหน่อยครับ ระบบเสียบปลั๊กนะครับในรถ โอเคนะครับ เข้ามาดูงานติดตั้งกันสักหน่อยนึงครับ โอเคนะครับ งานตรงรุ่น Built-in นะครับ พร้อมกรอบวิทยุเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกระจกให้นะครับ สักนิดหนึ่งเพื่อจะลูกค้าได้เห็นนะครับ ในส่วนของงานติดตั้งนะครับ เราจะเห็นว่ากรอบวิทยุมีมาในตัวเลยนะครับ เป็นหน้าจอ 10.2 นิ้วนะครับ 10.2 นิ้ว ตรงรุ่น Built-in ระบบเสียบปลั๊กนะครับเนี่ยฮะดูงานเนียนๆนะครับ แบบนี้เลย โอเคนะครับ เห็นงานกันไปแล้ว เดี๋ยวเราขออนุญาตปิดกระจกนะครับ เพื่อจะแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เชื่อมต่อสัญญาณ Hotspot นะครับเมื่อเราเชื่อมต่อสัญญาณ Hotspot ได้แล้วนะครับ เราก็เปิดแอปพลิเคชัน ให้ดูหน้าหลักสักนิดหนึ่งครับ นี่ครับ หน้าหลักสวยงามเลยนะครับ ก็จะมี Chrome นะฮะ Radio Music Video นะครับ สามารถเล่นจากแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ แฟลชไดรฟ์อยู่ที่นี้นะครับสองหัวเลยนะครับ ชาร์จแบตได้ด้วยนะครับ เสียบ USB ได้ด้วย ยังบลูทูธได้เหมือนเดิมนะครับ แผนที่เล่นได้ มี Play Store ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ มีการตั้งค่าต่างๆ ภายในรถนะครับเวอร์ชัน9 แล้วตัวนี้ฮะ นี่ครับ YouTube นะฮะ มี CPU Z ในการเช็คสเปคเครื่องนะครับ ดูทีวีออนไลน์ได้นะครับ นี่ครับสัญญาณการเชื่อมต่อนะครับ ดึงลงมาได้นะครับ เชื่อมต่อนี่ฮะสามารถที่จะเร่งไฟหน้าปัดนะฮะให้มีความสว่างนะครับ ปรับได้นะครับ ปิดหน้าจอได้ด้วยนะฮะตัวนี้นี่นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเวลาเราเปิดไฟหรี่นะฮะปกติตรงนี้ไฟจะไม่มีนะฮะพอเราเปิดไฟหรี่ไฟจะขึ้นเห็นไหมครับ ทั้งในส่วนของตัวรถนะครับ ระบบแอร์ไฟด้านข้างก็จะขึ้นด้วยนะครับ พอเราปิดนะครับ เห็นไหมฮะก็จะปิดทั้งหมด แสงก็จะสว่างขึ้นมานะครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปลองดูเล่นเช็คแอปนะครับว่าเราเปิดอะไรบ้างเช็คไปเลยนะฮะกดทีเดียวนะครับ เราจะเห็นว่าเราเปิดแอปอยู่นะฮะ Play Store นี่สามารถที่จะปิดได้เลยนะครับนี่ครับแบบนี้เลย แต่ถ้าเราต้องการเปิด 2 แอปใน 1 หน้าจอให้เรากดค้างไว้นะครับเห็นนะฮะกดค้างไว้จนกว่าจะขึ้นแถบแบบนี้ซ้ายขวาเราก็เลือกนะฮะจะให้แอปอันไหนอยู่ซ้ายอยู่ขวาเราก็เลือกมาเลยนะฮะปล่อยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะฮะ มันก็จะเป็น 2 แอปใน 1 หน้าจอ ฝั่งนี้เล่น GPS นะครับ แผนที่นั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้เล่นเป็น YouTube นะครับ หรือจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ อันนี้แนะนำวิธีการใช้งาน 2 แอปแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบสั่งเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำลองดูนะฮะ กดรูปแว่นขยายนะครับ แล้วก็กดไมโครโฟน แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ นี่ครับ เป็นระบบสั่งเสียงภาษาไทยนะ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้แด่มในการทำคลิปนะครับ กด Subscribe ไว้ด้วย โอเคนะครับ ต่อไปลองดูแอปฝั่งนี้ครับ วัดผาซ่อนแก้ว ดูนะครับ ผมพูดนะฮะ พูดเอานะครับ เป็นระบบสั่งเสียงภาษาไทยนะครับ เป็นวัดผาซ่อนแก้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น YouTube ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดผาซ่อนแก้วนะครับYouTube เดี๋ยวเราลองดูนะฮะ วิดีโอที่อาแดมทำลงไว้ ลองดูให้เล่นได้ไหม นะครับลองดูเกตนี้ก็ได้เพิ่งทำลงไปใหม่ๆเลยครับ
เข้า 90 องศาแล้วนะครับ นี่ฮะ การที่เรามี เกจจะบอกเราได้แบบนี้เลยนะครับ
อันนี้เป็น
ละเอียดแบบนี้นะฮะแล้วพร้อม
วัดผาซ่อนแก้วแล้วนะครับ นี้เราต้องการให้ YouTube
สามารถตั้งเตือนได้ด้วยนะฮะว่าเราจะเอาอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ให้มีการตั้งเตือนนะครับ
เล่นเป็นหน้าจอใหญ่เห็นตรงนี้ไหมฮะปุ่มเล็กๆนี้
ตั้งแต่ 100 110 ก็ได้นะครับเมื่อแจ้งเตือนแล้วเราสามารถที่จะลงมาตรวจสอบได้ว่าเกิดความผิดพลาด
ขาวๆ เราก็สามารถที่จะปัดปิด นะครับ เดี๋ยวนี้ฮะเลือก เลื่อนนะครับเห็นไหมฮะเลื่อนมาชิดฝั่งนี้ปล่อย เดี๋ยวมันจะขยายใหญ่เองอัตโนมัติ
อะไรขึ้นเช่นหม้อน้ำโดนหิน คอหม้อน้ำหักหรือฝาหม้อน้ำ
เนี่ยไหมฮะ เหมือนเปิดแค่แอปเดียวเมื่อกี้เราเปิด2แอปไปแล้วนะฮะ
ระเบิดนะครับ หรือหลุดนะฮะหรือไม่ได้ปิดฝาเรารู้แล้วทันทีเลยนะครับ
ก็เปิดขยายหน้าจอให้มันใหญ่แบบนี้ได้นะครับ
ผมเจอมาแล้วนะครับสำหรับ
คันนี้ยังติดตั้งกล้องถอย ด้วยนะครับ
Toyota Vios เนี่ย
ติดตั้งกล้องถอยนะ
เติมน้ำแป๊บเดียวนะครับ ความร้อนขึ้นเติมน้ำแป๊บเดียว
เนี่ยกล้องถอย แบบนี้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ
ถ้าไม่มีเกจเนี่ยเราจะไม่รู้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเกจวัดนี่บอกได้จริงๆนะครับ
ในช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ
มี ความจำเป็นตัวหนึ่งไม่กี่ร้อยบาท นะครับสามารถหาติดตั้งได้แล้ววันนี้ที่ร้านแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ
รอไม่ได้นะครับโทรได้ที่เบอร์ 0819537181 นะครับ
โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube ได้นะครับ
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
แล้วก็เพจ
เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ
Facebook นะครับ